เกรทนะครับ
สวัสดีครับ innsarin ครับ
สวัสดีครับอู๋ครับ
สวัสดีครับบูมครับ
แต่ว่าไปได้เลยเนาะ
ฮะ
อ่ะซีรีส์เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วแต่ละคนรู้สึกไงกันบ้างคะ
พี่เกิดอีกแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ ตามลำดับไง
โอเคตามลำดับเออจริงๆมันก็ไม่ต้องแบบเรียงตามออเดอร์นะครับก็รู้สึกดี
เออ โทษนะสั่งอาหารหรือเปล่า
ใช่ หยุดเซลได้ไหมคะก็รู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึก ครับ
อุ๊ยอะไรอ่ะ โทษนะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
โอเคโอเคเมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างนะครับมาถึงตอนสุดท้ายแล
อ๋อรู้สึกยังไงซีรีส์เรื่องมาถึงอ๋อโอเค้
ว
รู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างตอนแรกคิดว่า 12 ตอนมันจะนาน 3 เดือนจะนานมากแต่สุดท้ายแล้วมันไวสุดๆไปเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เดินทางมาถึง Final EP แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้จัดมาดูกับแฟนๆทุกคนก็รู้สึกว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆซีนที่มันแบบ เศร้ามันก็คงจะเศร้าสุดๆแน่เลยอ่ะก็เลยแบบรู้สึก
เฮ้ยนี่ EP สุดท้ายยังมีซีนเศร้าอยู่เหรอครับเนี่ย
ดีมาก ไม่มันก็ตื้นตันใจไง feel แบบเศร้าแบบตื้นตันใจแบบนั้นได้เคลียร์ใจกัน
อ่า
อืม
ประมาณนั้น อุ้ยไม่ได้ spoil นิดนึง
พูดได้ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย
เอาพูดได้พูดได้โอเคโอเคโอเคได้ครับอ่ะแล้วคุณอินล่ะครับ
อ่ะทำต่อ
ครับถามต่อเองเลย
ก็รู้สึกเหมือนกันครับว่า
ครับ
มันเหมือนจะยาวแต่พอมันมาถึงบันทึกหน้าสุดท้ายมันก็ใจหายนิดนึงเนาะแล้วก็ด้วยความที่เรื่องที่ใครดูเนี่ยถึง
อือฮึ ครับ อือฮึ
EP 11มันก็ยังแบบมันยังห่างกันอยู่เลยอ่ะคนหนึ่งอยู่ฝรั่งเศสคนหนึ่งอยู่สยามประเทศอยู่เลยอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูวันนี้
อ่า ครับ
EP 12ว่าจะลงเอยอย่างไรครับ
รู้ 12จะห่างอยู่ก็คือจบแบบ
อ่ะเธอ
ไม่กลับประเทศ
ฮะ
ไม่กลับมาไทยแล้ว
แล้วฉันจะไปต่อยังไง
ไม่แต่พี่อาจจะไปหาอะไรอย่างงี้ปะ
<laughs>
เออเป็นบินตามไปเหรอ
เออ
น่าจะ
สมัยนั้นยังไม่มี
บินไม่บินบิน
เรือบินไปนั่งเรือไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็
นั่งเรือเหรอ ไม่
ไม่แต่พี่
จะรู้คืน
แน่ใจ
จะว่ายน้ำ
นี้ครับ
ไปเลย
ไปหา
กูเป็นไรคะกูเป็นไรคะ
เป็นปลา
เป็นปลา
อ่ะก็
อ่ะครับ
คุณดีจะไปหาหรือเปล่าจะไปหาด้วยวิธีไหนก็คืนนี้ครับ
ครับ ครับผม
อืมครับผมเหมือนพี่ๆเลยครับ
ใช่จริง
ใช่ ไม่จริงก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าตอนถ่ายมันก็ถ่ายรวมๆมัน3 เดือนเนาะซีรีส์ก็
ครับ
on 3 เดือนเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าตอนถ่ายมันจะนานมากๆแต่ว่าพอ on เนี่ยมันรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองเวลามันผ่านไปไวมากๆแล้วก็EP นี้เนี่ยรู้สึกว่าเมฆเนี่ยจะได้แบบใส่ชุดราชปะแตนกับเขาแล้ว
อ่
อืม
ๆ finally ใช่
า
เออรู้สึก
ครับ
finally
ว่าความฝันของเมฆเนี่ยจะเป็นจริงแล้วด้วยซ้ำใน trailer ที่ปล่อยไป
ครับ
อืม
ใช่ ก็แบบก็จริงๆยินดีกับตัวละครทุกตัวมากยังไงมันผมว่ามันต้องจบแบบด้วยดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าไปดูกันดีกว่าว่ามันจะจบดีแบบไหนดีขนาดไหน
อืม อืม
อืม
อ่ะค่ะ
เหมือนกันไหม
เหมือนพี่ๆแล้วก็น้องอู๋เลยครับ
อ่า
แต่
แต่อาจจะรู้สึกแตกต่างนิดนึงอ่ะ
เออ อ่า
อ่า
เอ้ย ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันเร็วจัง
อืม
แต่บูมกลับรู้สึกว่าทำไมมันถึงยาวนานจัง
อ้าวทำไมอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะความผูกพันของพวกเราทั้ง
เอ้า
อ๋อ
สี่คน
อ่าเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ขอบคุณที่กลับมาทันนะครับ
ครับ
ไม่ก็รู้สึกว่า เหมือนทุกคนเลยว่า ตอนที่เราถ่ายก็รู้สึกว่ามันเป็นเวลา3 เดือนเนอะแล้วมันค่อนข้างยากลำบากนิดนึง
จริงมันทรมานแหละตอนถ่าย
ใช่ แต่พอมา on จริงปุ๊บ3 เดือนผ่านไปไวมาก
ใช
อืม่
รู้ตัวอีกทีคือ
จบแล้ว
ยังรู้สึกว่าเหมือน week ที่แล้วเพิ่งมาอยู่ตรงนี้เองแต่ตอนนี้ก็
อืม
EP 12 แล้วก็หวังว่าทุกคนที่มาดูในวันนี้ หรือว่าทุกคนที่รับชมทางบ้านจะชอบ Final EP ของพวกเรานะครับ เพราะพวกเราก็ตั้งใจทำผลงานนี้อย่างเต็มที่ ก็หวังว่า EP นี้จะเป็นการปิดจบจาฤกรติชาอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ทุกคนคงมีความสุขไปพร้อมกับพวกเราครับ
เอ๊ะ
อื มอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาลุ้นตอนจบมาตลอดไหมคะ
สู้ๆครับ
ทำไมเขารู้ตอนจบแล้วอ่ะ
ทำไมเขารู้ตอนจบครับ
ไม่หมายถึงว่าเขาลุ้น
ลุ้น
อ๋อ
ตอน
ลุ้นลุ้น
อ๋อตกใจ
ตลอด
feel ลุ้น feel ลุ้น
ตกใจคิดว่าเขารู้ตอนจบ
เขารู้ตอนจบแล้ว
ทีมงานหลุดเหรอทีมงาน
บอกอะไรไหม
ขออนุญาตไปแคะขี้หูแป๊บนึง
หลุดคลิป
ขอโทษครับ
ไม่จะถามเพราะว่าเรายังไม่รู้เลย
ครับ
คือจะบอกอ้าวทำไมฉันยังไม่รู้เลยเออ
จริง
เออ
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
มีอะไรไหมครับคุณเกรซ
เออคือจะบอกไหม
ผมอีกแล้วเหรอคนแรกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
ก็ถ้าสำหรับใครที่ลุ้นก็อยากให้มันลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรา
อืม
นี่กี่ชั่วโมงเองอีกแค่ชั่วโมงเดียวเองเออ 2 ชั่วโมง
ก็ อีกไม่กี่ ใช่ประมาณ 2 ชั่วโมงอีกประมาณ2ชั่วโมงก็จะได้รู้กันแล้วนะครับว่าตอนจบของจารึกรติชาเป็นยังไงนะครับก็เพราะเอาจริงๆแล้วพวกเราสี่คนก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาตัดต่อมาแล้วเป็นยังไง
อืม
เออมันมีหลายแบบ
ใช่เพราะเราถ่ายเป็นฟุตเยอะมาก
เออมันมีหลายแบบเลยเหรอ
ใช่
ไม่รู้ว่าตอนจบมันจะจบ
ใช่
มันเป็น
เขาจะใช้ตอน
ถูกเป็น
multiverse
จบไหน
อ่ะจริงๆนะ
multiverse อ่าใช่
เออเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าไอ้นี่นะ
พูดจริงพูดจริงเราถ่ายไว้หลายแบบเหมือนกัน
เออ มาดูว่าจะจบยังไงนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
เออสาวเราคิดว่าคนดูจะที่ได้เห็นตอนจบแล้วเขาจะรู้สึกยังไง
อุ้ยร้องว้าวแน่นอน
ยังทำไมล่ะ ว้าวเลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่าต้องร้องว้าว
แกต้องคิดต่อแล้วสิ
เออ
คิดว่าไม่ก็น้องเล่นต่อไปก่อนไงต่อไปก่อนต่อ
ต่อไปแล้ว
ไม่ก่อน
ไปก่อน
เออ
ไม่เก่งแต่ไวเลย
เออ
<laughs>
ไม่อาจคิดว่าเขาจะรู้สึกไงพอเขาได้เห็นทุกอย่างเนื้อเรื่องทุกอย่างมัน
นี่ว่าตื้นตันนะนี่รู้สึก
อืม
อืมอืม
ว่าคนดูได้ตื้นตันไปเหมือนกับพวกเราเหมือนกันเพราะว่ามันเป็น
ใช่
EP สุดท้ายแล้วแล้ว ทุกเส้นเรื่องมันจะขมวดจบที่ EP นี้แล้วอย่างเงี้ยว่ารู้สึกว่า
อืม
เนื้อหาใน EP 2เนี่ยว่ามันจะมีความตื้นตันมากๆอย่างเงี้ยว่าคนดูน่าจะตื้นตันเหมือนกับพวกเรา
อืม อืม spoil ได้ไหมคะว่าแต่ละคู่
โอ้ยไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยฮะ
มันจะ นิดนึงก็ไม่ได้หรอว่าแต่ละคู่จะยังไงมันลุ้นยังไงอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลยฮะเดี๋ยว โอ้ยไม่โหมันจะเสียเงินเอาฮะไม่ได้เลย
จริงปะ
ใช่
เอออ่ะ อยู่กับตัวละครนี้มาก็นานตัวละครนี้ให้อะไรกับเราบ้างแต่ละคนนะ
ครับ ตัวละครนี้เหรอครับผมว่าเขาให้ความคิดใหม่ๆแล้วก็ให้ มุมมองในการใช้ชีวิตใหม่ๆไปด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะเราอยู่กับเขามานานแล้วแล้วก็ค่อนข้างซึมซับ
อืม
ทุกๆตัวละครที่ผมเล่นผมจะเหมือน
อืม
ได้อะไรจากเขามาใน สักส่วนหนึ่งของเขาอะไรเงี้ยครับอย่างเรื่องนี้ก็ได้เรื่องการแชร์ความรู้สึกการพูดความรู้สึกการแสดงออกไปอะไรเงี้ยครับสำหรับคุณทีที่ให้ผมมาประมาณนี้ครับ
อืมก็ผูกพันครับรู้สึกว่าตัวละครรติเป็นตัวละคร แรกที่แบบว่ามีความ ผูกพันสูงแล้วก็เหมือนกับ เป็นอีกด้านหนึ่งของตัวเราเองจริงๆที่เราไม่เคยแบบว่าเล่นบทประมาณนี้หรือว่าแบบเลือกใช้บางอย่างในตัวเราเอาเข้ามาอยู่ในตัวรติอะไรอย่างเงี้ยก็
ว่าพี่อินกับรัตติมีความแบบเหมือนกันสูงมากเลยนะ
ฮะ
ตรงไหนครับ
ยังเออตรงไหนคะ
ตรงที่ชอบอ่อยพี่
เหรอครับโอ้โหอ๋อเหรอครับอ๋อ
ชอบ ก็ปกตินะ
อีกหลังกันแล้ว <laughs> ครับ
คือมันก็เป็นแบบว่า เป็นตัวละครที่ได้หยิบบางอย่างในตัวเรามาขยาย
ครับ
ใน character แล้วเราก็เจอ
ใช่ไหม
ความสวยงามของตัวรติที่เรารู้สึกว่าเออเราชอบแล้วก็เออภูมิใจที่ได้ทำมันออกมาครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อยู่แล้วค่ะ
ผมว่าจริงๆผมว่าแบบตัวรัตติมันโคตรจะพี่อินเลยอะ
แล้วติดอะไรตรงไหนอะว่ามา
จังหวะแบบทำหน้าแบบ innocent อะแบบ
มันเป็นมันไม่รู้เรื่องเปล่ามันแบบว่าเออ
ก็พี่อินไง
เอาพี่อาจจะดูเซนจริงก็ได้
ไม่จริง
เออ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังอันนี้อาจจะยัง
ครับนั่นแหละครับ
อืม เราล่ะตัวละครให้อะไรกับเราบ้าง
ฮะ อ่ะให้อะไรกับเราบ้าง
นะครับ
โอ้มึงโยนเก่งเลยโยนอย่างเดียวเลย
อ่ะแล้วทำไม ไม่หรอ
ให้เยอะเลยครับให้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 
ให้ให้ให้
ให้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 
ให้แฟน
ฮะ
เฮ้ย
ตัวละคร
เฮ้ย
เอ้ย
พัดลมบางทีซื้อพัดลมให้
อ่า ใช่เพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะแน่นชุด
ร้อน อ่าใช่
อืม
อ๋อ
ร้อน
ชุดแน่นแล้วมัน
จริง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 
ชุด
ร้อน
อากาศร้อน
อันเนี้ยเรียกว่าไปต่อได้เห็น
ต้องการแบบพัดลม
เอ
ไหม
อ่
อ่า
อ
าให้หลายอย่างครับจริงๆแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆด้วยตัวของบทเองด้วยตัวของ สมัยก่อนด้วยทรงผมด้วยที่ขัดใจแม่
อ๋อใช่ขัดใจพี่ด้วย
เออ
ใช่ขัดใจฉันด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไรแต่มันออกมาได้อย่างดีมากๆแล้วก็
อ๋อ
สนุกมากๆทั้ง 11 EP ที่ผ่านมา
อืม
ก็รู้สึกว่าก็คงจะคิดถึงตัวละครตัวนี้มาก
อืม
อืม
แน่
อืม
คุณครับ
อืม
จริงเนาะ ไปที่คำถามต่อไปเลยฮะ
เออกับ feedback
อ๋อไม่ใช่
เก็บไว้เก็บอันนิดนึงนิดนึง
อ่ะเธอตอบไปสิ
ของเมฆ
นิดนึง
ๆตอบหน่อยตอบหน่อย
อ่ะ
ของเมฆอูรู้สึกว่าอูได้หลายๆอย่างจากตัวละครนี้มากเพราะว่าไอ้เมฆมันเป็นคนสู้ชีวิตแล้วอูรู้สึกว่าอูได้สิ่งหนึ่งที่ได้กับตัวละครเมฆเลยก็คือการที่แบบว่าเราได้โอกาสอะไรมาแล้วเราจะต้องทำมันให้แบบเต็มที่มากที่สุดเพราะว่าอย่างเมฆเนี่ยได้โอกาสแบบไปสอบแปลภาษา
อืม
แล้วเมฆก็ทำได้แบบมันเต็มที่ที่สุดจนสุดท้ายแล้วอ่ะ
ครับ
ไอใน next EP มันบอกว่าแบบเมฆมันได้เป็นแบบตามความฝันของเมฆแล้ว แล้วก็ ทั้งที่ดินทั้งอะไรของเมฆเมฆก็ได้มาหมดแล้วเนี่ยเพราะความพยายามเลยรู้สึกว่าได้ความพยายามจากเมฆมาเยอะมาก
อ่า
แล้วก็แบบการใช้ชีวิตที่เป็นแบบ การใช้ชีวิตเรียบง่ายของเมฆอย่างเงี้ยมันสอนอะไรหลายๆอย่างมากครับ
อืมอันนี้เป็นสิ่งที่ได้ไปแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ได้บ้างฮะ
ครับผม ก็คือสีผิวที่เหมือนเดิมครับไม่ได้
มันกู้ได้ค่ะ
อะไรเนี่ยอ๋อมันยัง
มันกู้ได้
เขากลับมาข่าวแล้ว
อยู่ใน
เออ
หลังจาก EP ที่แล้วขัดหลังให้
เออ
เออ
ไอ้
เออนี่ไง
แต่คือ
ใช่ขมิ้นล้างออกยากมาก
อ๋อนี่เรื่องจริงฮะ
ไอ้หลังเหลือง
ขมิ้นล้างออกยากมากวันนั้นรู้สึกได้เลยว่าอาทิตย์หนึ่งกว่าจะออกขมิ้น
เออ
จำไว้ว่า
อ่ะแล้วรู้ได้ไงว่ามันอยู่ข้างหลังมันจะรู้ได้ไงว่ามันออกไม่ออกอ่ะ
เออเห็นด้วยเหรอ
มีใครเช็คให้เหรอ
บ้านมีกระจกเนาะ
อุ้ย
อุ๊ยแล้วทำไมแกต้องแรงใส่ฉันด้วย คุยอ่ะทุกคนเบามาก หันมาฉันใส่อารมณ์อีกแล้ว
บ้านมีกระจกค่ะพี่เกต
อ่า
อุ้ย ขอบคุณครับคุณขายพวกเจ้าชู้
เออ
เออ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คำถามต่อไปว่าไงนะครับ
เอออ่ะ feedback ที่ได้มาจากแฟนๆ
ครับ
หรือว่าคอมเมนต์หรือว่าแฟนๆที่พูดถึงในโซเชียลเราประทับใจอะไรบ้าง กับการที่เราเอาไปตามอ่านไปตามอะไรอย่างเงี้ยเออมีสิ่งที่ประทับใจที่แฟนๆพูดถึงไหม
อ่ะทุกคนมองไปที่ผมอีกละโอเคได้
เออ
<laughs> ประทับใจแล้วจริงๆผมประทับใจหลายๆคอมเมนต์มากๆเลยครับที่เขาติดแฮชแท็กให้เราได้เห็นด้วยในทุกๆ EP อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาบอกว่า ดูนักแสดงนักแสดงตั้งใจแล้วก็ดูอินกับบทบาทมากเหมือนเขาได้หลุดเข้าไปอยู่ในยุคนั้นจริงๆกับเราอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกดีว่าในสิ่งที่เราถ่ายทอดออกไปสิ่งที่เราได้เล่นออกไปมันถึงคนที่เขาเข้ามาดูเราจริงๆครับ
อืม อืมวันนี้ได้มีโอกาสมาดูกับแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างรู้สึก
อืม
ตั้งแต่ first EP แล้วอะผมว่ามันสนุกมากครับมันมีคนได้กรี๊ดไปกับเราได้แบบ
สนุก
ได้ร่วมฟินได้ร่วมอินไปกับเราอะครับคือถ้าเราอยู่บ้านคนเดียว
ร่วมอินเหรอครับ
เฮ้ยรวบอินไม่ได้นะ
ไม่ได้นะไม่โอเคนะครับ
อ่ะกันร่วมฟินแล้วกัน
เอาอีกละ
อ่ะร่วมอินพี่ขอคนเดียว
เฮ้ย
เอ้ยอ่ะร่วมฟินแล้วกัน <laughs> ได้ร่วมมีความสุขไปกับเราครับเพราะว่าตอนที่ผมดูอยู่อะแล้วมันได้ยินเสียงแฟนๆทุกคนแบบเฮ้ยไฮแบบคือมันเหมือนมีอารมณ์ร่วมกับเรามันทำให้ซีรีส์มันสนุกมากยิ่งขึ้นไปอีกอะ
เฮ้ยไฮด้วยนะเฮ้ยไฮ
เดี๋ยวตะโกนให้วันนี้เฮ้ยไฮ
เออ
เฮ้ย <laughs> ทำไมต้องแซวฉันด้วยฉันก็คิดคำไม่ค่อยออกอะ
ไม่
แกให้ฉันพูดคนแรกอะ
ไม่ก็แบบเขาเรียกว่าแบบเป็นกองแท็ก
อ่ะ
กองแตก
อ่ะคืออะไรคะ
มันจะได้เสริมจากที่พี่พูดไงแบบโอ้ยไฮแบบกลัวพี่เหงาให้พูดคนเดียว
อ่า
ไม่รู้จักไหมกองแตก
แต่เข้าใจ
อ๋อสมัยก่อนเหรอครับ
อะไรนะครับ กองแท็ก
อะไรครับ รู้จักครับ
วงโยไงพี่แท็กแท็กตึงแท็ก
ใช่
อ่า
ตึง
อ๋อจริงอันนี้พูดจริงไหม
อันนี้
หรือมันเป็นศัพท์ที่บ้านเกิดเหรอครับ
ใช่นี่ใช่ใช่
ไม่เพราะว่ามันเสียงดังแต๊กหรือเปล่าเขาเลยเรียกกองแต๊ก
ใช่กองแท็ก
อ่ะเรากลับมาเรื่องของซีรีส์กันดีกว่านะครับใช่ครับกองแต๊กไม่เกี่ยวเนอะ
เรากลับไปที่ซีรีส์กันดีกว่าฮะ เอากองแท็กไปทิ้งดีกว่า
ถ้ามีโอกาสพูดกับแฟนๆครั้งสุดท้ายในตัวละครจะพูดอะไรกับแฟนๆที่มาดูวันนี้แต่ละคนเลยตัวละครแต่ละคน
เริ่มจากทางบูมครับ
เออเริ่มจากอาบูมก่อนบ้างอะ
อ่า
พูด พูดอะไรครับ
หมายถึงว่าตัวละครนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆในการชมครั้งสุดท้ายวันนี้ไหมคะตอนสุดท้าย
ก็ ฝากตัวละครนายน้อยเดชไว้ด้วยนะครับก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับก็เรื่องก็เดินทางมา 11 EP แล้ว EP นี้ก็จะเป็น บทสรุปจบของทุกความสัมพันธ์เลย
อืม
อืม
อะไรที่มันยังค้างคาอยู่ในใจก็ระบายมันออกมาในวันนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบ EP นี้นะครับแล้วก็ฝากนายน้อยเดชไว้ในความทรงจำของทุกคนด้วยครับ
อืม
ต่อที่พี่เลยครับ
อุ้ยไม่เอาอย่าจำนี่
อ๋อ แล้วทำหน้างงเงใส่ด้วย ก็อะไรนะครับ
อยากจะบอกอะไรกับ
ตัวละครเราอยากจะพูดอะไรกับแฟนๆคะวันนี้ดูตอน
อ๋อ ก็อยากจะขอบคุณครับที่แบบคอยเอาใจช่วยไอ้เมฆมาตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 11 แล้วก็ 12 ก็น่าจะยังเอาใจช่วยไอ้เมฆอยู่ แล้วก็ขอบคุณที่สงสารไอ้เมฆตอนที่มันนั่งร้องไห้อยู่ตรงสะพาน
โอ้ยน้องสารจริง
นะ
อืม
แล้วก็แบบ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ไอ้เมฆมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอความสุข ความเจริญยิ่งๆขึ้นไป
ครับ Happy birthday
เหมือนหาทางลงไม่ได้เหมือนกันนะอันเนี้ย
พบเจอกับความสุขในสุดท้ายนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่าความรักของฉันและเธอช่างอัศจรรย์ครับผม
ใช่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 ครับ
เอ้
เฮ้ย
ย
เอาเลย
จบลงจบลง
เอาละ
เอออ่ะ
ครับก็ขออยากขอบคุณตัวละครรติครับแล้วก็อยากขอบคุณคนที่คอยติดตามเนาะคอยให้กำลังใจรู้สึกว่าเป็นละครที่เป็นตัวละครที่สวยงามแล้วก็มีโอกาสได้เล่าเรื่องผ่านจาฤกรติชาก็เป็นซีรีส์ที่สวยงามเช่นเดียวกันเนี่ยก็เป็นอะไรที่
ครับ
ภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่า enjoy ไปกับตัวละครนี้มากๆครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคนไว้ต่อให้รติจะจบไปแล้วในคืนนี้จาฤกรติชาจะจบไปแล้วแต่ว่ายังมีพวกเราทั้ง4คนอยู่เนาะใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ก็อยากฝากพวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็ยังดูย้อนหลังได้ด้วย
เออ
ถูกไปดูย้อนหลัง10รอบเลยก็ได้ครับ
เออ
ครับส่วนผมก็อยากขอบคุณทุกตัวละครในเรื่องเลยครับแล้วก็เรื่องราวของจาฤกรติชาทั้งหมดเพราะว่ามัน ทำให้ มีตัวละครทุกตัว เรื่องราวทั้งหมดปัญหาทั้งหมดมันทำให้เชฟตัวละครธีรทรขึ้นมาทำให้มีตัวรติขึ้นมาทำให้มีเมฆและเดชขึ้นมาถ้าไม่มีเรื่องราวทั้งหมดไม่มีคอนฟ lict ทั้งหมดมันก็คงไม่มีตัวละคร ของพวกผมทั้ง4ตัวนี้ก็ต้องขอบคุณทุกตัวละครเลยนะครับแล้วก็นักแสดงร่วมท่านอื่นๆทุกท่านเลยนอกจากเราทั้ง4คนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจและก็เต็มที่กับผลงานนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะมีอะไรอีกไหมคะ เออดูได้หลังที่ไหนล่ะ
ดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ครับผม
ใช่ครับผม
ครับ
Memoir of Rati ครับ
โอเคค่ะขอบคุณ